สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตำแหน่งเซตเตอร์กันนะครับ เริ่มต้นที่นุศราต้อมคำกันเลยนะครับ นุศราอย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าเป็นผู้เล่นที่มีทักษะและประสบการณ์สูง ทั้งประเทศไทยเราเองและก็ต่างชาติก็ยอมรับในฝีมือของเธอ ถือได้ว่าลงสนามเมื่อไหร่เกมที่ถูกบัญชาก็ต้องมีลุ้นแล้วก็สนุก ทำเอาฝ่ายตรงข้ามจับทางไม่ถูก เดายากด้วยวิธีการต่างๆที่นุศราได้บัญชาเกมนะครับและก็ประสบการณ์ของเธอเองจึงเป็นสิ่งที่โดดเด่นมากๆนะครับเมื่ออยู่ในสนาม ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ศึก VNL สองพันยี่สิบเอ็ด ในปีนี้เมื่อไร้ชื่อเซตเตอร์จอมเก๋าอย่างนุศราจึงทำให้แฟนๆพูดถึงในประเด็นนี้ แล้วก็เกิดคำถามมากมายว่าทำไมไม่เลือกนุศราไปร่วมทัพด้วย หากปล่อยให้เซตเตอร์ที่ยังขาดประสบการณ์ระดับชาติไปกันเอง ก็อาจจะทำให้เกิดผลไปในทางแพ้ซะมากกว่าบางเสียงก็มีบอกว่าน้องๆบางคนยังไม่เก่ง จังหวะเซตก็ยังไม่ได้ เป็นห่วงเกมที่จะเกิดขึ้น จากทั้งหมดนี้นะครับ แอดก็คิดว่าการทดสอบในทิศทางของสมาคมในครั้งนี้ อาจจะไม่ได้หวังผลแพ้ชนะเป็นหลัก แต่ต้องการให้รุ่นน้องได้เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่า และแอดเองก็เชื่อว่านุศราก็คงไม่ได้ไปไหนนะครับ แล้วก็จะเป็นพี่ที่คอยสอนทักษะและเทคนิคต่างๆให้น้องอย่างแน่นอนตลอดระยะเวลา สาม ปีกว่าๆนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคัดโอลิมปิก เชื่อว่ารุ่นพี่อย่างนุศราจะถ่ายทอดวิชา หรือหลายๆคนก็เรียกว่าปล่อยตะขาบนะครับ ให้ทายาทรุ่นน้องได้อย่างแน่นอน สำหรับรุ่นน้องนะครับ อย่างพรพันธ์ตอนนี้ก็อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถ้าบวกเพิ่มอีก สาม ก็จะมีอายุ สามสิบ ปี ทิชายาอายุ ยี่สิบสี่ ปี บวกเพิ่มไปอีก สาม ก็จะมีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ส่วนสุพัชชาตอนนี้ สิบเก้า ปี บวกเพิ่มไปอีก สาม ก็จะมีอายุ ยี่สิบสอง ปี ประสบการณ์ต่อจากนี้ใช้ระยะเวลาการฝึกฝนน่าจะประมาณ สาม ปี บวกกับแรงกดดันคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ จากคนดูที่เราเห็นนะครับ หลังจากที่เซตเตอร์ทั้ง สาม ถูกเรียกเข้าแคมป์ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ จะเป็นเครื่องมือให้เหล่าเซตเตอร์รุ่นน้องได้มีแรงสู้และก็ผลักดันตัวเองให้เร็วที่สุดนะครับ ดึงศักยภาพออกมาให้มากที่สุด แอดเชื่อว่าน้องๆสามคนไปถึงนะครับ แล้วก็ทำได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ สำหรับเซตเตอร์คนที่ไม่ติดแคมป์นะครับ ก็มีหลายๆคนที่แฟนๆเสียดาย และอยากให้ทางสมาคมเลือกพิจารณา อย่างน้องนุกนิกนะครับ เซตเตอร์จากนครราชสีมา ก็เป็นรุ่นน้องที่อายุน้อย แล้วก็สามารถพัฒนาได้ และก็อีกคนนะครับ เป็นสิริมาที่พ่วงด้วยรางวัลเซตเตอร์ยอดเยี่ยม ก็อยากให้ได้รับโอกาสนี้เช่นกันสำหรับสิริมาอายุก็จะประมาณ สามสิบ แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเกณฑ์และก็เป้าหมายของทางสมาคมที่ตั้งไว้นะครับ แต่แอดก็เชื่อว่าน้องนุกนิกอีกไม่นานนะครับ ก็น่าจะได้รับโอกาสเช่นกัน ตอนนี้จุดประสงค์หลักของทางสมาคมก็คือพาทีมไทยไปให้ถึงโอลิมปิก ดังนั้นการเลือกผู้เล่นที่เป็นรุ่นน้องมาทดสอบจึงเป็นเหตุผลสำคัญ แต่รุ่นพี่อย่างนุศราจะเป็นโค้ชหลักในการช่วย train ให้น้องมีศักยภาพสูงขึ้นให้ทันกับเวลา สาม ปีกว่าๆที่เหลืออยู่อย่างแน่นอนนะครับ อยากให้แฟนๆใจเย็นๆ และคอยเชียร์ให้กำลังใจทีมไทยของเราต่อไป สำหรับ คลิปนี้หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถเขียนคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ เพื่อที่จะเป็น ผู้มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ